28HB News มาพร้อมกับรายงานสุดเดือดจากชายแดนไทยกัมพูชา ที่รับรองว่าคุณจะนั่งไม่ติด นาทีนี้ต้องรู้ ชายแดนไทยกัมพูชาคืบหน้าสู่สันติภาพ สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมขอนำคุณเข้าสู่บรรยากาศสุดระทึกที่กองบัญชาการกองทัพบก วันนี้โฆษกกองทัพบกพลตรีวินธัย สุวารี ออกมาตอกย้ำถึงความคืบหน้าครั้งสำคัญที่ชายแดนไทยกัมพูชา นี่คือปฏิบัติการถอนอาวุธหนักขั้นที่ 1 ประเภทจรวดที่ยังคงดำเนินไปตามแผนเป๊ะๆ แถมยังมีคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนทั้งสองฝ่ายมาส่องดูแบบไม่กระพริบตา การเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็คืบหน้าไม่แพ้กัน แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับคุณผู้ชม เมื่อวันที่ 2 และ 3 พย 68 ทหารไทยเราลาดตระเวนอยู่ดีๆ บริเวณเนิน 677 ช่องอานม้าอุบลราชธานี ก็เจอเข้ากับทุ่นระเบิด PMN 2 ถึง 2 ทุ่น เก็บกู้ไปเรียบร้อย หายใจโล่ง และที่ต้องปรบมือให้คือเหตุการณ์เมื่อวันที่ 3 พย บริเวณช่องบกอุบล ทหารกัมพูชา 6 นาย เอาไม้ไผ่มาขวางเส้นทางลาดตระเวนของไทย คุณผู้ชมคิดดู ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจเกิดเรื่องใหญ่ แต่ทหารไทยเราใช้การทูตในสนามครับ เข้าไปเจรจา ชี้แจงว่านี่คือเส้นทางลาดตระเวนปกติ คุยกันเสร็จปุ๊บ ฝ่ายกัมพูชารื้อออกทันที วันที่ 5 พย ชุดไทยเข้าไปอีกรอบ สถานการณ์เป็นปกติ ไม่มีใครขวางแล้ว นี่คือภาพความคืบหน้าที่ต้องอาศัยความละเอียดอ่อนและรอบคอบ เพื่อไม่ให้กระทบกระบวนการสันติภาพตามข้อตกลงร่วมกัน กองทัพบกย้ำชัดว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกลไกทวิภาคี เพื่อสร้างความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนอย่างยั่งยืน เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม นี่คือข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน 28HB News คุณคิดว่าการเจรจาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแบบนี้สำคัญขนาดไหนต่อสันติภาพชายแดน คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเราไว้ เจอเป็นใหม่ข่าวหน้า สวัสดีครับ